สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ครูชื่อ รังสรรค์ลอยแก้ว หรือครูเต้ย เป็นครูประจำแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง วิทยาลัยการอาชีพนครปฐม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การเรียนการสอนในวันนี้ครับ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการบำรุงรักษาเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กกันครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในหลักสูตร Upskill และ Reskill ครับ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการบำรุงรักษา เรามาทำความรู้จักกับส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องปรับอากาศกันก่อนครับ ส่วนประกอบหลักๆ ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็จะมีคอมเพรสเซอร์ คอนเดนเซอร์ อุปกรณ์ควบคุมสารทำความเย็น หรือ expansion valve และ evaporator ครับ
เรามาดูกันที่หลักการทำงานของเครื่องปรับอากาศกันนะครับ ภาพนี้แสดงวงจรการทำความเย็น refrigeration cycle ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเครื่องปรับอากาศ วงจรนี้จะเริ่มต้นที่คอมเพรสเซอร์ที่จะอัดสารทำความเย็นให้มีอุณหภูมิและความดันสูง จากนั้นสารทำความเย็นจะไหลไปยังคอนเดนเซอร์ ซึ่งจะทำหน้าที่ระบายความร้อนออกจากสารทำความเย็นทำให้สารเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว สารทำความเย็นที่เป็นของเหลว จะไหลผ่านอุปกรณ์ควบคุมสารทำความเย็น หรือ expansion valve เพื่อลดความดันและอุณหภูมิลงอย่างรวดเร็ว และสุดท้าย สารทำความเย็นจะเข้าสู่ evaporator ที่จะดูดซับความร้อนจากอากาศภายในห้องทำให้สารทำความเย็นเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นแก๊สอีกครั้ง และกลับไปยังคอมเพรสเซอร์เพื่อเริ่มต้นวงจรใหม่ครับ ต่อไปเรามาดูที่ประเภทของเครื่องปรับอากาศที่นิยมใช้กันในปัจจุบันนะครับ ประเภทแรกคือ เครื่องปรับอากาศแบบติดผนัง หรือ wall type ซึ่งเป็นแบบที่เราเห็นได้บ่อยที่สุดตามบ้านพักอาศัยทั่วไป และอีกประเภทหนึ่งคือ เครื่องปรับอากาศแบบตั้งพื้น หรือแขวน ซึ่งมักจะถูกนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เช่น สำนักงานหรือร้านค้าครับ
นอกจากนี้เครื่องปรับอากาศยังสามารถแบ่งตามระบบการทำงานได้อีก สอง ประเภทหลักๆ ครับ ได้แก่ เครื่องปรับอากาศแบบอินเวอร์เตอร์ซึ่งเป็นระบบที่สามารถปรับรอบการทำงานของคอมเพรสเซอร์ได้ เพื่อควบคุมอุณหภูมิให้คงที่และประหยัดพลังงาน และอีกประเภทคือแบบ non inverter หรือ fixed speed ซึ่งเป็นระบบที่คอมเพรสเซอร์จะทำงาน และหยุดเป็นรอบๆ เพื่อรักษาอุณหภูมิครับ ในบทเรียนต่อไปเราจะมาเรียนรู้วิธีการอ่านค่าจาก nameplate ของเครื่องปรับอากาศกันครับ
นักเรียนครับ สไลด์นี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการอ่านค่าบน nameplate ของเครื่องปรับอากาศกันนะครับ nameplate คือป้ายที่บอกข้อมูลสำคัญต่างๆ ของเครื่องปรับอากาศ เช่น รุ่น ขนาดกำลังทำความเย็น กำลังไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า แรงดันไฟฟ้า และชนิดของสารทำความเย็น การอ่านค่าเหล่านี้ได้อย่างถูกต้อง จะทำให้เราทราบถึงคุณสมบัติ และข้อกำหนดทางเทคนิคของเครื่องปรับอากาศได้อย่างครบถ้วนครับ
วันนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้พื้นฐานของเครื่องปรับอากาศกันไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และเข้าใจหลักการทำงานมากขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับการบำรุงรักษาในครั้งต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ